สอง ในเขตตำบลศิลาอำเภอหล่มเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ซึ่งเราไม่สามารถเดินทางต่อไปได้นะครับในปีนี้เดี๋ยวเราจะสอบถามชาวบ้านนะครับว่ามีเส้นทางไหนบ้างที่ให้เราเดินทางย้อนรอยแม่น้ำป่าสักขึ้นไปในเขตอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยเพื่อค้นหาแหล่งกำเนิดต้นน้ำป่าสักนะครับที่แท้จริงของเรา ตอนนี้ผมอยากให้ท่านได้ดูสภาพของแม่น้ำป่าสักในปัจจุบันนะครับ ซึ่งเมื่อคืนดูจากร่องรอยที่เราเดินทางขึ้นมานะครับจะมีฝนตกเมื่อคืนนี้จากที่สอบถามชาวบ้านด้วยนะครับสังเกตสีของแม่น้ำป่าสักจะค่อนข้างเป็นสีน้ำตาลเข้มนะครับ ไหลมารวมกับลำห้วยสักง่าซึ่งมีสีของน้ำลักษณะค่อนข้างใสกว่านะครับก่อนจะรวมตัวกันเป็นแม่น้ำป่าสัก ไหลลงผ่านตำบลศิลานะครับลงเข้าสู่อำเภอหล่มเก่าอำเภอหล่มสักนะครับแล้วก็จังหวัดเพชรบูรณ์ไล่ต่อไปลงไปเรื่อยๆเดี๋ยวเราจะลองเข้าไปดูในหมู่บ้านกันครับว่า มีใครพอที่จะสอบถามเส้นทางหรือนำเส้นทางเราย้อนขึ้นไปได้ ตามผมมาครับ เส้นสีแดงนี่เป็นแม่น้ำป่าสัก แต่ของผมเนี่ยเดินทางย้อนมาตั้งแต่อยุธยา อยุธยาผ่านสระบุรีผ่านลพบุรีผ่านเพชรบูรณ์ไล่ย้อนตามแม่น้ำขึ้นมา อันนี้มันจะย้อนขึ้นมา จนมาสุดบ้านสักง่า ใช่ไหมครับตอนนี้ในนี้
แล้ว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 พี่ไปถึงบ้านวังยาวเลยเหรอ
ใน ครับผม
นะ
ทีนี้ผมจะต้องเดินทางเพื่อไปปากแดงไปกกสตรี
อ่า
โพนสว่างวังยาว
อ่า
ขึ้นไป
ผมว่า
จนหาต้นแม่น้ำป่าสักครับแต่ทีนี้ผมจะหาให้
ต้องไปทางโน้นดีกว่าก็ได้พี่ครับไปไปทางไอ้
เอกสารใหญ่นะ
หาเส้นทางให้คนนำทางว่าจากจาก
มีสตรีสตรีวังยาว
บ้านสักง่าเราเนี่ย จะเดินทางไปบ้านปากแดงครับ
บ้านพึ่งบ้านอย่างไปกันนะ
ทีนี้เมื่อที่ที่ผมเคยสอบถามชาวบ้านมาเขาบอกว่ามันมีเส้นทางเส้นทางที่แบบพวกทำไร่กันอยู่ครับ
มีมีอยู่ครับแต่มัน
สักมานะที่ไหน
ไปบ่ได้วะครับพวกโฟวินอย่างนี้
ไปบ่ได้อะ
ไปบ่ได้
ต้องรถ
หรอโฟร์วิวก็ไปไม่ได้แล้วครับ
ไปบ่ได้ครับ
บ่มีทางรถ
ครับหลังจากที่ได้สอบถามชาวบ้านนะครับพูดคุยกันแล้วเรื่องเส้นทางที่เราจะเดินทางต่อไปยังหมู่บ้านต่อไปนะครับคือหมู่บ้านปากแดงซึ่งอยู่ในเขตอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยนะครับ ปรากฏว่าชาวบ้านบอกว่าเป็นเส้นทางที่ชาวบ้านใช้เดิน ไปมาหาสู่กันนะครับเป็นเส้นทางทำไร่ซึ่งรถโฟร์วิวก็ไม่สามารถไปได้นะครับต้องเดินข้ามแม่น้ำนี้ไปก่อนแล้วก็ขึ้นไปบนเขา ทางชาวบ้านแนะนำเราว่าให้เราไปเริ่มต้นครับที่แยกกกกระทอนที่ทางหลวงแผ่นดินในทางเดินไปอำเภอด่านซ้ายนะครับ ตรงนั้นเดี๋ยวเราไปหาเส้นทางที่จะไปเริ่มต้นตรงนั้นกันแล้วกันตามผมมาครับ บ้านใช่ไหมเขาบอกว่าลงมาแล้วต้องมาเริ่มต้นที่ตรงนี้ แล้วก็วิ่งไปทางด่านซ้ายไปที่บ้านป่งชีเราต้องหาทางไปที่บ้านป่งชีก่อน ครับหลังจากเราลงมาจากหมู่บ้านสุดท้ายของจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ สอบถามชาวบ้านแล้วบอกว่าให้เรามาเริ่มต้นที่ สามแยกกกกระทอนนะครับ และให้เราเดินทางต่อไปตามทางหลวงแผ่นดินนะครับหมายเลขสองศูนย์สามที่จะไปจังหวัดเลย ซึ่งเราจะไปหาจุดทางเข้าที่จะไป ต้น แม่น้ำป่าสักนะครับที่บ้านโป่งชีตรงนี้เดี๋ยวเรา ลองเดินทางเข้าไปดูกันนะครับ